ไปกันแล้วครับกับ ไอ เจ็ด เก้าพันเจ็ด คุณลูกค้าใจดีมาสั่งซื้อแล้ว นี่ครับด้านหน้า วับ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 ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง
เฝ้าแต่คิดถึงเธอตื่นขึ้นมามอง
ทีละข้างเลย
แต่ไม่ม
อื
ีเธออยู่ตรงนี้
ม
ที่ที่ไม่มีเรา มีแต่ภาพวันเก่า
ด้านหลัง วับวับ
ตอกย้ำใจเรามาเสมอ
วับวับ
บางทีก็ไม่รู้ จากนี้
โอเคเดี๋ยวเรามาแพ็คกันนะ
ต้องทำไง กลับไปรักยังทันไหม
ก่อนอื่นใส่ถุงนี้ก่อน
ขอกลับไปแก้ไข
ใส่ถุงนี้
บันทึกหน้าสุดท้า
ลงไปปุ๊บใช่ไหมเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะ
ยเรื่องราวของเรา
แล้วก็ห่อห่อถุง
เปิดอ่านไม่ได้ไหม
เอา bubble ก่อน
ที่เคยมองข้ามไป วันนี้เพิ่งเข้าใจ
อ่ะ bubble
จะอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ
เราจะต้องตัดให้พอดี ชื้อ ตัดให้พอดีนะ แบบนี้
รู้ว่าเธอ
วางลงไป
อย่างไรเมื่อไม่เจอ
ให้พอดี
ถึงเธอคือแบบนี้
อ่ะ แบบนี้
ที่ที่ไม่มีเรา มีแต่ภาพวันเก่า
แล้วก็
ตอกย้ำใจ
ใส่เข้าไปอย่างนี้
เรามาเสมอ
ทับอีกที ก็ทับอีกทีไปเรื่อยๆ
บางทีก็ไม่รู้ จากนี้ต้องทำไง กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข
นี่นะ ทับ
บันทึกหน้าสุดท้า
อืม ทับ
ยเรื่องราวของเรา
ทับ ทับ ทับทับ
เปิดอ่านไม่ได้ไหม
ทับ จนหนาเท่านี้
เคยมองข้ามไป วันนี้เพิ่งเข้าใจ
ประมาณนี้ก่อน แล้วก็ซีลสิครับ
จะอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ
ปา คนเทสอยู่บน YouTube นะจ๊ะ ตัด ตัดเสร็จปุ๊บเอาเข้ามาในกล่องนี้ก่อน
เหมือนจะหายไป แต่ในใจ
ปั๊บ
ยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ
ลองข้างใต้ทีหนึ่ง
ถึงเธอ
ตึ๊บ ปิดด้านหน้าทีหนึ่ง ด้านหน้าทีหนึ่งก่อน ตึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ไม่ให้มันมีรู
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข
พอปิดไม่ให้มันมีรูเสร็จก็
บันทึกหน้าสุดท้า
เอาบับเบิ้ลมาห่อมันอีกทีหนึ่ง
ยเรื่องราวของเรา เปิดอ่านไม่ได้ ไหม ที่เคยมองข้ามไป วันนี้เพิ่งเข้าใจ ได้ไงเธอไม่มีเธอ
เป็น ไอ เจ็ด Gen เก้า ใช้กับเมนบอร์ด แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง หรือเมนบอร์ด แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง สามร้อย ซีรีส์นั่นเอง ทำไมเขาถึงเรียก วี สอง ทำไมเขาไม่เรียก สามร้อย ซีรีส์ไปเลยล่ะ นั่นเป็นคำถามที่ ก็งง แล้วคงจะคิดว่า วี สอง ก็คือ สามร้อย ซีรีส์ต้องรู้กัน อะไรประมาณนี้ มั้งนะ ผมตอนแรกก็งงอะไรว่า วี สอง อ๋อ คือ สามร้อย ซีรีส์นี่เอง ถ้าเป็น วี หนึ่ง ก็คือ หนึ่งร้อย ซีรีส์กับ สองร้อย ซีรีส์ ใช้กับ Gen หก Gen เจ็ด นะ
ยามราตรียังฝันถึงวันเก่าภาพวันที่เรายังคงกอดกันไว้
พอเป็น สามร้อย ซีรีส์ เป็น วีสองก็ใช้กับ Gen แปด Gen เก้า
อุ่นแค่ไหน
ก็จะแพ็คแบบนี้นะครับ เป็นกล่อง ในกล่อง
ยังคงตามหลอกล้อนทุกเวลาหลับฝันในห้องนิทรา
ที แล้วก็ซีล ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ยามหลับไหล
ปึ๊บ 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 ซี พี ยู ตัวน้อยอยู่ในนี้นะครับ ตัวน้อยๆอยู่ในนี้ ปึ๊บ แล้วก็จะวางลงไป
ลาพัดพา
มันก็จะพอดี
เราสองให้ห่างกัน
เราจะเอานี่ ซ้อนไว้ข้างใต้ข้างบน ปึ้ง
แต่ความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืนวันที่ผ่านมาพอหลับตาลงยังคงนึกถึง
แล้วก็หา อะไรมายัดลงไปอีก ด้วยการตัด หั่น
วันวานวันที่ฉันและเธอยังรักกันอยู่ในฝันนั้นยามราตรีในนิทรา
หั่นมุมไว้ ป้องกัน อันนี้คือป้องกันแบบ
ภาพวันวานยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงแม้ความจริงจะพัดพา
แบบว่า
เวลาความรักที่ผ่านไปเหลือไว้เพียงแค่น้ำตาที่จะคอยตอกย้ำในจิตใจเธอจากไปไม่ร่ำ
ป้องกันเจ้าชาย เจ้าหญิง นะ กันไปเรื่อยๆ
แต่เธอจะไม่กลับมาแล้วใช่ไหม
อย่างแน่นหนา แบบนี้ ไม่ต้องตัดซะหน่อย ตรงนี้ อือ อ่ะ
คืนจันทร์เพ็ญเป็นฉันที่ยังมองเราสองใต้ท้องนภา
รับรอง แข็งแกร่ง รอรับได้เลยครับ ไม่นานเกินรอ
ในคืน
อ้าว แล้วบอกรอรับ แต่ไม่นานเกินรอคืออะไร เอาใหม่ เอาใหม่
อยู่ตรงนี
เอ่อรอรับสินค้าได้เลยครับ
้
ใช้เวลาไม่นาน
ความทรงจำในทุกวินาทีภาพฝันที่ฉันยังมีเธอตรง
แบบนี้ดีกว่า สนุกกับไอเจ็ดเก้าพันเจ็ดร้อย
นี้
ได้เลยกับ
ที่กอดฉัน
แอล จีหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง ใส่การ์ดจอดีๆ
แต่วันเวลาก็พา
เปิดเลย
เราสองให้ห่างกัน
นะ เปิดเลยนะ
ทุกความทรงจำยังคงตอกย้ำทุกคืน
โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นครับแข็งแกร่ง
ที่
กล่องนี้
ผ่านมา
แข็งแรง
เมื่อหลับตาลงยังคง
โอเคครับ
นึกถึง วัน
ขอบคุณที่รับชมมากครับ ขอบคุณที่สนับสนุน
วันที่ฉันและเธอยังรักกันอัยู่ในฝันนั้น
King Corporation นะจ๊ะ สวัสดีคร บ
ยามราตรีในนิทรา